แต่ก่อนจะไปเรื่องของการวิเคราะห์กราฟกันเนี่ยอยากให้ทุกคนทำให้เคยชินเป็นธรรมเนียมปฏิบัติกันในเรื่องของการตั้งเป้าหมายมันจำเป็นยังไงเหมือนคุณจะเดินทางไปที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะแล้วคุณหยิบ
<chuckles> ครับ ใช่
จี พี เอส ขึ้นมาแล้วถ้าคุณไม่พิมพ์เป้าหมายลงไปอ่ะ
ใช่
จี พี เอส มันจะนำทางคุณไปถูกไหมก็เหมือนกันล่ะครับคล้ายๆกันนะฮะสมมติคุณเทรดอยู่แล้วคุณไม่มีเป้าหมายเลยว่าคุณจะเทรดไปเพื่ออะไรได้กำไรสักเท่าไหร่หรือเทรดไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักอย่างนี้หรอแล้วสุดท้ายมันวัดผลไม่ได้คุณจะไม่รู้เลยว่าไอ้ที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งเดือนสามเดือนห้าเดือนตกลงนี่เทรดดีขึ้นหรือยังมีข้อไหนที่มันผิดพลาดคุณกำหนดเป้าหมายเป็นจำนวนเงินไว้เลยว่าสัปดาห์นี้อยากจะได้กำไรไปสักเท่าไหร่ได้เป้าหมายประจำสัปดาห์แล้วสัปดาห์หนึ่งเทรดได้ห้าวันใช่ไหม
<chuckles> อือฮึ ครับอือฮึ
ก็จะตกวันละเท่าไหร่อย่างคุณธนาตั้งมาไว้ที่เจ็ดร้อยห้าสิบแปลว่าวันหนึ่งต้องทำให้ได้สองร้อยห้าสิบ
อืม
เราก็จะได้รู้วิธีการแล้วว่าทำยังไงล่ะมันถึงจะไปถึงสองร้อยห้าสิบเหรียญสมมุติอยากจะได้กำไรสองร้อยห้าสิบเหรียญแล้วกด ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง อ่ะมันจะถึงไหมเป้าที่มันชัดมันจะทำให้คุณเห็นวิธีการอ่าวิธีการมันจะตามมาครับคุณนาฏตั้งเป้าหมายใหม่มาจากที่เคยร้อยเหรียญต่อวันคุณนาฏตั้งมาเป็นสองร้อยเหรียญแล้วผมขอแบบชื่นชมคุณนาฏนิดหนึ่งได้ป่ะเพราะว่าทุกสัปดาห์นะครับวันเสาร์มาเนี่ยคุณนาฏนำก่อนเลยว่าทบทวนการเทรดสัปดาห์ที่ผ่านมาสัปดาห์ที่ผ่านมาเป็นยังไงการทบทวนมันช่วยให้เราเห็นว่าเป้าหมายที่วางไว้เนี่ยมันวัดผลออกมาแล้วมันสำเร็จไหมมันไปถึงไหมถ้ามันไปถึงมันทำให้เรารู้ว่าเทรดยังไงมันไปถึงถ้าไปไม่ถึงหรือขาดทุนมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าทำไมถึงไม่ถึงทำไมถึงขาดทุนอะไรที่ทำแล้วขาดทุนเราก็อย่าไปทำไงแล้วถ้าคุณไม่ได้ทบทวนเลยคุณไม่ได้คิดเลยว่าอ๋อที่ผ่านมามันได้ตามเป้าไหมนะหรือว่าเทรดไปเรื่อยๆคุณก็จะไม่รู้ว่าอะไรที่มันต้องปรับปรุงและอีกเรื่องนึงนะเรื่องการตั้งเป้าหมายวันไหนเราได้เป้าหมายประจำวันแล้วเนี่ยพักบ้างไปกินข้าวดูหนังพาลูกไปเที่ยวใช้ชีวิตบ้างไม่จำเป็นต้องนั่งเทรด
ครับ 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 อือ ๆๆ ใช่ ครับ ครับผม ใช่ ครับ ครับ
full time ยี่สิบสี่ชั่วโมงหรอก็ไม่ใช่ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการตั้งเป้าหมาย